ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
บอสครับ
บอสบอสอายุเท่าไหร่ครับ
สามสิบครับ
บอสอยากปรึกษาเรื่องอะไรครับวันนี้
พอดีว่าผมกับแฟนคบกันมาสิบปีเนาะทุกวันก็ใช้ชีวิตปกติคือแบบมีสุขมีทุกข์ไปเรื่อยๆ แล้วก็เมื่อประมาณต้นปีนะครับเหมือนผมไปทำให้เขาโกรธหรืออะไรสักอย่างแล้วเหมือนเขาหมดใจอะครับ
อืม แล้วสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง
เขาหมดรักแล้วกำลังคุยกับคนใหม่
และสิ่งที่บอสทำให้เขาโกรธมากๆเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเขาแบบว่าเอือมระอาแล้วหรือเปล่า
ใช่ครับ
อ่า เห็นไหม เดาไม่ผิด มันคือเรื่องอะไรครับ
การใช้อารมณ์ครับ อารมณ์ร้อน
มีอีกไหม
คือผมมีลูกด้วยกัน แล้วก็ผมอยู่บ้านของเขา ซึ่งบ้านผมเพิ่งถูกยึดไปเมื่อสามปีที่แล้ว คือไม่มีที่ไปแล้วเนี่ยครับ ตอนนี้เขาก็ไม่อยากไล่ผม เพราะว่าเขารู้ว่าผมแบบไม่มีที่ไป
อืม
เขาก็อยากให้ผมอยู่กับลูกแต่ตัวเขาเองก็คืออยากคุยกับคนใหม่
อืม
เพราะว่ารู้สึกกับผมไม่เหมือนที่รู้สึกกับที่คุยกับคนใหม่ตอนนี้ครับ
อืม อืม
เมษาที่ผ่านมานะครับ คือเขาไปเที่ยวจีนมา แล้วเขาไปเจอกับคนจีน
อืม
แล้วก็เขาก็เริ่มคุยกันตั้งแต่ตอนนั้น แต่ตลอดเวลาสิบปีที่คบกันคือเขาไม่เคยนอกใจเลยนะครับ ตอนเขาหมดใจเขาถึงจะเริ่มคุยกับคนใหม่
แล้วเขาก็จะคุยกับคนใหม่ไปเรื่อยๆ แต่ก็คงไม่พามาที่บ้านหรอกถูกไหม
ใช่ครับ
เขาก็ยังให้เราอยู่ที่บ้านได้
ครับใช่ครับ ใช่ แล้วเขาก็บอกถ้ากลับมาคือถ้ามันไม่ work เขาจะมาโฟกัสที่ปัจจุบันก็คือผมอย่างเงี้ยครับ
หมายความว่าไงกลับมาแล้วมันไม่ work
ก็คือเขากำลังจะไปหาคนที่คุยนะครับ
กำลังจะบินไปหา
ตอนเดือนมิถุนาใช่ใช่ครับ ใช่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 
แล้วถ้าเกิดว่ามันมันไม่ work ก็จะกลับมาอยู่กับเราอย่างนี้หรอ
ใช่ครับ
อ่ะ แล้วคุณบอสมีความเห็นว่าไง
คือวันแรกเลยที่ผมได้เปิดใจคุยกับเขาปุ๊บผมไม่ไหวครับ
อืม
ผมแบบอยู่ไม่ได้แน่เพราะผมเคยบอกเขาแค่เรื่องเดียวว่า ผมจำเป็นจะต้องออกไปก็คือเขามีคนอื่น
อืม
ผมไม่รู้จะทำยังไงต่อไปดีหรือแบบผมต้องอยู่หรือผมต้องไปดีคือผมไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะทำไงดี
เข้าใจครับถ้าเกิดว่าอยู่แล้วจะเป็นยังไงครับ ถ้าสมมุติเขากลับมาแล้วมัน work ยังอยากอยู่อยู่ไหม ถ้าเขาไปเจอคนใหม่แล้วเขาชอบ แล้วเขาจะจบกับเราจริงๆจังๆอะแต่ให้เราอยู่บ้านได้อยู่กับลูกไปไหวไหม
น่าจะแค่ช่วงหนึ่งครับ
โอเค ดีครับ งั้นก็อยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็ค่อยๆคิดไป นี่คือแผนที่หนึ่งเพราะผมบอกไว้นะว่าคนที่ไม่ได้รักแล้ว เปลี่ยนตัวเองยังไงเขาก็ไม่ต้องการแล้ว เขาเคยต้องการความใจเย็นของเรา แต่ว่าเราไม่เคยทำให้เขาได้ ณ วันที่เขาหมดใจแล้วเขาไป ณ วันนั้นต่อให้เราใจเย็นแค่ไหนใจดีแค่ไหน มันก็ไม่มีประโยชน์สำหรับเขาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณบอสกำลังเป็นอยู่คือคุณบอสกำลังทำดีในวันที่ทุกอย่างมันสายเกินไปนึกออกปะแล้วผมก็ไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกนะ
ครับ
การที่บางทีคุณบอสไปอารมณ์ร้อนใส่เขาไม่แปลว่าเขามีสิทธิ์จะนอกใจได้ เพราะว่าผมรู้สึกว่ายังไงแล้วคนเป็นแฟนกันน่ะถ้าตามหลักจริยธรรมเนาะก็ควรจะเลิกกันก่อนถึงจะไปมีคนใหม่นึกออกปะแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้เลิกกันแล้วมีคนใหม่อ่ะมันก็ถือว่ามันก็ผิดศีลธรรมแล้วกันผิดจริยธรรมแล้วกัน
ครับ
ก็คือก็ผิดกันทั้งคู่นั่นแหละนึกออกไหมแต่ตอนนี้มันไม่สำคัญแล้วแหละสำคัญคืออนาคตของคุณบอสต่างหากว่าหลังจากนี้จะเอาไงต่อแล้วถ้าสมมุติเขากลับมาแล้วแล้วมันดันไม่ work ล่ะเขาบอกว่าขอโฟกัสปัจจุบันนั่นหมายความว่ายังไงครับ
ก็คือตัวผม
ก็คือกลับมาอยู่กับเราแล้วก็ทำเหมือนเรื่องที่ไปชอบคนจีนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่
ถามจริงโอเคเหรอ
ตอนแรกผมไม่ไม่โอเคเลยนะครับแต่พอ มาถึงวันนี้เหมือนผมต้องยอมรับอะครับ
อย่าโลกสวยเกินไป ผมถามหน่อย สมมตินะ ผมขโมยเงินคุณบอสมาแสนหนึ่งอะแล้วคุณบอสบอกว่าผมให้อภัยคุณชองอะคุณชองก็คงไม่ทำอีกแล้วมั้ง เพราะผมก็รักคุณชองแล้วก็ให้คุณชองซะขนาดนี้คุณชองคงไม่ทำอีกแล้วแหละ ถามหน่อยว่าในเมื่อคุณบอสให้อภัยผมง่ายขนาดนี้มีเหตุผลอะไรที่ผมต้องสำนึกหรือรู้สึกผิด เพราะในเมื่อถ้าผมขโมยอีกแสนหนึ่งคุณบอสก็จะให้อภัยผมอีกอยู่ดีผมบอกนะว่าคนที่เขาไม่เห็นคุณค่าความดีของเรา เขาไม่มีวันเปลี่ยน เขาจะใช้ความดีของเรานั้นมาเอาเปรียบเรา ส่วนคนที่เห็นคุณค่าความดีของเราเนี่ย เขาจะเอาความดีที่เราให้เขามองว่าเป็นคุณค่าแล้วก็เกรงใจ นี่คือคนที่เขามีจิตสำนึก แต่ผมกำลังถามว่าคนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแฟนคุณบอส ที่เขาจะกำลังจะไปดูตัวคนใหม่ที่เมืองจีน ผมถามหน่อยว่าคนแบบนี้มีจิตสำนึกไหม ตอบมาสิ อ่ะลูกคุณบอสผู้หญิงผู้ชาย
อืม ผู้หญิงครับ
ถ้าลูกคุณบอสที่เป็นผู้หญิงเนี่ยโตมาแล้วไม่มีแฟนเนี่ยแล้วผู้ชายบอกว่าเดี๋ยวขอไปดูเมียใหม่ที่จีนก่อนถ้าไม่ชอบเดี๋ยวจะกลับมาเอาเธอใหม่ยอมป่ะถามจริง
ไม่ยอมครับ
รักลูกใช่ไหม
ครับ
รักตัวเองไหมเห็นไหมพอพูดถึงลูกปุ๊บเนี่ยรักลูกมากเรารู้เราเลยไม่ยอมไงแต่พอเป็นตัวเองอะทำไมเราไม่รักตัวเองอะ
ครับ แต่สิบปีมานี้ผมก็ไม่ได้ทำดีกับเขาเลยนะครับ เคยนอกใจเขาด้วย
ถ้าคิดว่านี่คือการชดใช้กรรมและคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องมีความสุขก็ได้ก็ทำไปก็ได้ครับคุณบอสแล้วก็ร้องไห้เสียใจกับเรื่องเขาบ่อยๆแล้วก็คอยบอกตัวเองว่าชีวิตฉันห้ามมีความสุขเพราะฉันต้องชดใช้กรรมยินดีที่จะทำไหมถ้าเกิดยินดีที่จะทำไม่ต้องปรึกษาใครไม่ต้องมาบ่นกับใครแล้วก็น้อมรับไปยินดีที่จะรับไหม
ไม่ครับ
ไม่ถูกปะเพราะก็ยังรักตัวเองอยู่ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยครับในเมื่อเราไม่สามารถรับได้กับการกระทำที่เขาจะทำแบบนั้นเนี่ยผมว่าสิ่งที่สำคัญมากๆอ่ะคือคุณบอสต้องหาทางยืนด้วยขาของตัวเองถ้าบอกว่าบ้านโดนยึดจะทำยังไงให้เรามีรายได้มากขึ้นอืมถ้าเกิดมัวแต่อยู่แบบเนี้ยยอมเขาทุกอย่างแบบเนี้ยผมบอกเลยนะว่ามีแต่จะเสียใจแล้วผมบอกเลยว่าตอนนี้คุณบอสก็ไม่เห็นคุณค่าตัวเองแล้วแต่ว่าผมว่าตอนนี้มันก็ยังกูกลับมาได้นะถ้าเกิดว่าเราตั้งใจใหม่แต่มันต้องตัดสินใจไงแล้วก็หาเส้นทางของเราเดินไปข้างหน้าต่อต่อให้มันอาจจะไม่สบายเท่าเดิมอาจจะเป็นบ้านที่ไม่คุ้นชินเหมือนเดิมอาจจะเป็นชีวิตที่โดดเดี่ยวมากกว่าเดิมแต่มันก็ยังดีกว่าการที่เราให้เขามาทำแย่ๆกับเราไหม
ครับ
มีคนพิมพ์เนี่ยเหมือนเขาให้คุณบอสเลี้ยงลูกรอเขาไปเที่ยวกับคนใหม่ดูสิบาดใจไหมมันเกินไปอ่ะคุณบอสเราทุกคนมีทางไปขอแค่เราตัดสินใจที่จะเดินไปข้างหน้าเรามีทางไปหมดแหละเนาะเป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณนะครับ
ยินดีครับคุณบอส
ขอบคุณครับ
สำหรับใครนะครับที่อยากจะปรึกษาหน้าไมค์แบบนี้นะครับคุณสามารถติดตามได้ที่ไลฟ์ทุกวันอังคารกับวันพฤหัสสองทุ่มถึงสี่ทุ่มกับรายการ The Love Radio ได้เลยครับแล้วพบกันครับผม Chong Charis ครับ